بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين أحييكم بتحية الإسلام فالإسلام تحيته السلام فأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่กำลังรับชมรายการของโรงเรียนศรัทธาชนทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ประทานโอกาสให้กระผมนะครับได้มีโอกาสมาเป็น ผู้ดำเนินรายการ วิชา หะดีษนะครับวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิชาหะดีษ นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ได้เป็นเอ่อเป็นคนถ่ายทอดนะครับวิชาความรู้เอ่อ ไปสู่ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับจะเป็นเอ่อสิ่งที่ดีนะครับถ้า ทั้งกระผมแล้วก็ท่านพี่น้องนะครับมีความยำเกรงแล้วก็มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนใดก็ตามนะครับเราจะต้องมีความยำยำเกรงมีการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะว่าการยำเกรงนั้นเป็นเสบียงที่ดีที่สุดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้ว่า วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวานะครับสู่เจ้าทั้งหลายจงเตรียมเสบียง นะครับ แท้จริง ค็อยรัซซาด นะครับเสบียงที่ดีที่สุดนะครับก็คือการตักวาแล้วก็ หรือว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับดังนั้นอินชาอัลลอฮ์ ในจินซะห์ นะครับของเราในวันนี้นะครับ เอ่อเป็นวิชาเกี่ยวกับวิชาหะดีษนะครับแล้วก็หนังสือที่กระผมจะหยิบยกมานะครับนำเสนอให้กับพี่น้องได้ รับชมนะครับเป็น หนังสือของอิหม่ามอันนาววีนะครับใครๆก็รู้จักนะครับอิหม่ามอันนาววี นะครับท่านอิหม่ามนาววีคนเนี้ยนะครับเป็น คนที่ตะลีฟคนที่รายงานหนังสือ คนที่แต่งหนังสือไว้เยอะนะครับหนึ่งในนั้นนะครับที่เป็นหนังสือดังๆเป็นหนังสือเด่นๆของท่าน นะครับก็คือ อันอัรบะอูน นะครับหนังสือหะดีษอันอัรบะอูนที่ผมกำลังจะหยิบยกให้กับ ผู้ชมแล้วก็ ท่านผู้ศรัทธาที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็คืออันอัรบะอูนอันนาวะวียะห์ นะครับ แล้วอีก หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับที่เป็นผลงาน เด่นๆของท่านอิหม่ามนาวะวีนะครับก็คือริยาดุศศอลิฮีน นะครับหนังสือที่รวบรวมวิชาหะดีษนะครับ ไว้หลายตอบะห์ด้วยกัน นะครับเป็นวิชา <coughs> ที่เกี่ยวข้องกับหะดีษนะครับก็มีอยู่สองเล่มนี้นะครับที่ ไม่ว่ามัสยิดไหน อินชาอัลลอฮ์บนโลกใบนี้นะครับน่าจะรู้จักนะครับน่าจะมีไว้ใน มัสยิดนะครับก็คือหนึ่ง หะดีษอัรบะอูนนะวะวีแล้วก็เล่มที่สองนะครับก็คือริยาดุศศอลิฮีนนะครับหนังสือสองเล่มนี้นะครับเป็นที่โด่งดังเป็นที่มัชฮูรนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ การที่มีผู้คนตอบรับมุอัลลาฟาตการที่มีผู้ การที่ผู้คนตอบรับ บทประพันธ์หรือว่างานแต่งของคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะบ่งบอกว่า จะบ่งบอกว่า งานประพันธ์ชิ้นนั้นหรือว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อมันเกิดจากการแต่งแบบเอ่อคอลิซัตลิลละ แบบบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเกิดจากการที่เขาเนี่ยตั้งใจตะลีฟเขาเนี่ยตั้งใจที่จะแต่งมันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานาทีญะของมันผลของมันก็คือมีคนตอบรับ นะครับหนังสือ เอ่อเล่มนั้นเนี่ยเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นเอ่อหนังสือที่ผมกำลังจะนำเรียนให้กับท่านเอ่อพี่น้องที่กำลังรับชมได้รับทราบนะครับ หนังสืออัรบะอูนนะวะวีเล่มนี้นะครับไม่ว่าเอ่อจะไปที่ไหน บนโลกนี้นะครับที่มีมัสยิดที่มีมุสลิมอยู่เนี่ยนะครับลองไปถามอินชาอัลลอฮ์เขาจะรู้รู้จักกับหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างดีนะครับอันอัรบะอูนอันนะวะวียะห์ นะครับ อินชาอัลลอฮ์ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับตัวบทหะดีษ นะครับที่มีบันทึกอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะได้หยิบยกมุกัดดิมะห์หรือว่าบทเกริ่นนำของท่านอิหม่าม อันนะวะวีคนนี้ให้กับพี่น้องได้รับทราบพอสังเขปนะครับพอ พอประมาณนะครับอินชาอัลลอฮ์ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีขนาดเล็กนะครับเป็นหนังสือที่มีขนาดเล็กชื่อของมันก็คือหนังสืออัลอาร์บะอีน ซึ่ง ท่านผู้แต่ง ก็คืออันอิหม่ามนะวะวีเนี่ยเขาได้ อิกตะซัรเขาได้สรุปเขาได้เลือกหะดีษสั้นๆหะดีษ ได้สรุปหะดีษมาประมาณสี่สิบหะดีษจริงๆมันไม่ใช่สี่สิบหะดีษนะครับแต่ ชาวอาหรับเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นเศษที่เกินจากจำนวนเต็มไปเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยถ้ามันเกินไปสองหะดีษสามหะดีษหรือว่าสี่หะดีษเนี่ยเขาก็จะตัดว่ามันเป็นแค่สี่สิบหะดีษดังนั้นหะดีษที่อิหม่ามนาววีเขาได้บันทึก ได้รวบรวมไว้หนังสือไว้ในหนังสือเล่มเนี้ย นะครับก็คือมีทั้งหมดสี่สิบสองหะดีษ นะครับสี่สิบสองหะดีษนี้ นะครับที่เรากำลังจะมาเรียน นะครับหนังสือเล่มไม่ใหญ่นะครับแต่ ได้ครอบคลุมนะครับมาซาอิลุดดีนครอบคลุมประเด็นปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามไว้เกือบทั้งหมด นะครับ เ เพราะว่ามีได้มีรายงาน ไว้นะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันฮะฟิฎอะลาอุมมะตีอัรบะอีนะหะดีซัน มินอัมริดีนิฮาบะอะซะฮุลลอฮุตะอาลายะมันกิยามะติ ฟีซุมเราะตินฟุกะฮาวัลอุลามะ นะครับ ผู้ใดก็ตามที่ฮะฟัซ แปลว่า ในที่นี้แปลว่าถ่ายทอด นะครับ ให้กับประชาชาติของฉันอุมมะติอะลาอุมมะติอัรบะอีนะหะดีซันจำนวนสี่สิบหะดีษ นะถ่ายทอด หะดีษจำนวนสี่สิบหะดีษ หะดีษเกี่ยวกับอะไรบ้างมีมินอัมริดีนิฮาหะดีษที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของศาสนา นะครับ บะอะซะฮุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทำให้เขาฟื้นคืนชีพเยามันกิยามะห์ขึ้นมาในวันอาคิเราะห์หรือวันกิยามะห์เนี่ย ฟีซุมเราะตินฟุกะฮาในกลุ่มชนหรือว่าหมู่ชนของ บรรดาฟุกะฮาบรรดาผู้ที่เข้าใจ วิชาฟิกห์นะครับบรรดาผู้ที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องราวของศาสนา วัลอุลามะ นะครับแล้วก็บรรดา นักวิชาการบรรดาปราชญ์ นะครับใครก็ตามที่รวบรวม และก็ถ่ายทอดหะดีษสี่สิบหะดีษด้วยกันให้กับอุมมะห์ของของท่านนบีเนี่ย ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะเอ่อ อัลลอฮ์จะ ฟื้นคืนชีพทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับในหมู่ชนที่เอ่อเป็นฟุกฮะและก็อุลามะ นะครับ บางรีบางรีวายะห์บอกว่าบางสายรายงานบอกว่า เอ่อวะกุนตุละฮูเยามันกิยามะติชาฟิอันวะชะฮีดาบางสายรายงานบอกว่าฉันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกุนตุละฮูจะเป็น ชาฟิอันจะเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือวะชะฮีดันจะเป็นพยานให้กับเขาคนนั้นในวันกิยามะห์นั่นเอง นะครับ นี่เดังนั้น อิหม่ามนาววีนะครับเขาก็อยากที่จะ ได้รับผลบุญในตรงนี้นะครับ อยากที่จะได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่ตรงนี้เช่นกัน นะครับท่านก็เลยเลือก อันอาหะดีษเลือกหะดีษต่างๆ นะครับอันจาวามิอที่ครอบคลุมในเรื่องของอาดาบนะครับเรื่องมารยาทครอบคลุมในเรื่องของอัคลาก นะครับครอบคลุมในเรื่องของอามานอัศซอลิฮะห์การงานที่เป็นงานการงานที่ดีๆนะครับ ท่านอิหม่ามนะวะวีเลือกนะครับหะดีษเหล่านี้ ให้มาอยู่ในหนังสือของท่าน ฟะญะมะอะฮาฟีฮาซัลมุอัลลัฟอัศศฆีรฟีฮัจมิแล้วก็ท่านก็ได้รวม หะดีษต่างๆเหล่านี้ไว้ในหนังสือของท่านเนี่ยซึ่งเป็นหนังสือที่ดูเผินๆแล้ว เอ่อเป็นหนังสือที่เล่มเล็ก นะครับ แต่ในเนื้อหาใจความเป็นจาวามิอันกะลิม นะครับเป็นคำพูดที่ครอบคลุมหลายด้าน นะครับคำพูดที่น้อยๆแต่มีความหมายยิ่งใหญ่ นะครับคำพูดน้อยๆแต่ความหมายเนี่ยครอบคลุมมาซาอิลุดดีนทั้งหมดนะครับ ดังนั้น อิหม่ามนะวะวีเขาก็เลือกนะครับเลือก หะดีษเหล่านี้ให้มาอยู่ในหนังสือของท่านนะครับที่ชื่ออัรบะอูนนะวะวีนี่แหละ นะครับ ถึงแม้ว่าขนาดจะเล็กแต่ฟาอิดะห์ของมันประโยชน์ของของมันเนี่ยอาซีมจิดดัน ประโยชน์ของมันเนี่ยใหญ่ใหญ่หลวง นะครับแล้วก็มีความประเสริฐ ซึ่ง หะดีษที่ท่านอิหม่ามนะวะวีได้เลือกนะครับให้มาอยู่ใน อัรบะอูนนะวะวีของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นหะดีษที่มาจากซอฮีฮ์บุคอรี แล้วก็ซอฮีฮ์มุสลิมซะส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นหะดีษที่มีสถานะซอฮีฮ์ แล้วก็เป็นหะดีษที่มีสถานะฮัสซัน นะ สี่สิบสองหะดีษเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้น มีอิหม่ามอีกท่านหนึ่งมารวมมาร่วมรวมเพิ่มเติมต่อจากอิหม่ามนะวะวีนะครับอิหม่ามนะวะวีเนี่ยเขารวบรวมไว้สี่สิบสองหะดีษ มีอิหม่ามอีกท่านหนึ่งนะครับอิหม่ามอิบนุรอญับ นะครับมารวบรวม จากสี่สิบสองให้ให้กลายเป็นห้าสิบหะดีษ นะครับแล้วก็ได้อิหม่ามอิบนุรอญับก็เขาก็ได้อธิบาย หะดีษต่างๆที่เขารวบรวมเพิ่มจาก อิหม่ามนะวะวีเนี่ย ไว้ในหนังสือของท่านที่ชื่อว่าญามิอุลอุลูมวัลฮิกัม นะแล้วก็ท่านก็อธิบายนะครับใจความหะดีษอธิบายหะดีษต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้นนะครับที่ ซึ่งหนังสือของเขาคือเอ่อคือ นะครับญามิอุลอุลูมวัลฮิกัม นะครับซึ่ง เป็นหะดีษที่ รวมๆแล้วนะครับรวมๆแล้วแทบจะครอบคลุมมาซาอิลุดดีนทั้งหมดนะครับย้อนกลับมาที่อิหม่ามนาววี นะครับ ซึ่งอิหม่ามนาววีเนี่ยนะครับเป็นคนที่ มุตะคอสซิซันฟิลหะดีษเป็นเป็นนักเชี่ยวชาญเป็นคนที่เชี่ยวชาญในในวิชาหะดีษ นะครับ เขาเป็นอิหม่ามด้วยนะครับแล้วก็เขาเชี่ยวชาญในวิชาอื่นๆเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหะดีษ ฟิก วิชาฟิกลุกอตินอาหรับบียะห์วิชาภาษาอาหรับ นะครับ เอ่อแล้วก็มุอัลลฟาตของเขาต่างๆงานประพันธ์หนังสือที่เขาแต่งขึ้นมาเนี่ย นะครับเป็นที่ยอมรับของบรรดามุสลิม นะครับอย่าง หนังสือสองเล่มที่ผมได้ยกตัวอย่างไปข้างต้นนี้นะครับมีอัรบะอูนอันนะวะวียะห์กับริยาดุศศอลิฮีนเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละมัสยิดเนี่ยจะต้องมีมาตันไม่มาตันไม่ตัวบทหะดีษก็จะมีชะรอหะดีษ ที่เกี่ยวข้องกับหะดีษอัรบะอูนกับริยาดุศศอลิฮีนอยู่ในอยู่ในมัสยิดนะครับนั่นเป็นเครื่องหมายบ่งชี้ว่าหนังสือที่ท่านอิหม่ามนะวะวีแต่งเนี่ย ได้รับการยอมรับได้รับการตอบรับจาก บรรดาผู้ศรัทธานะครับเพราะว่าท่านอิหม่ามนะวะวีเองเป็น เป็นคนที่มี นียะห์เป็นคนที่มีความตั้งใจตั้งเจตนาเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่วแน่นะครับมี อิหม่ามมีนักวิชาการมีผู้รู้หลายท่านที่แต่งหนังสือ นะครับ มากมาย นะครับ แต่ บางคน แทบจะไม่มีใครรู้จัก ชื่อหนังสือของเขาหรือเจอชื่อหนังสือหรือว่าเจอหนังสือแต่ว่าไม่รู้ใครเป็นผู้แต่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นตัวอย่างเป็นหนังสือที่ บ่งบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับบรรดามุสลิมให้การยอมรับ ดังนั้น นะครับ คร่าวๆนะครับ จากการที่ท่านนบีการที่อิหม่ามนะวะวีเนี่ยได้คิด นะครับอยากที่จะได้ผลบุญเหมือนกับคนที่เคยรวมหะดีษมาก่อนหน้าเขานะครับมีหลายคนที่ที่รวบรวมหะดีษ อย่างอย่างที่ท่านทำเนี่ยนะครับแต่เป็น รวมเฉพาะด้านเช่นสี่สิบหะดีษที่เกี่ยวกับฟิกนะครับบางทีก็สี่สิบหะดีษที่เกี่ยวกับอะห์กามที่เกี่ยวกับฮุกมอย่างเดียวนะครับบางทีก็สี่สิบหะดีษที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเตาฮีดนะครับ ท่านอิหม่ามนะวะวีก็เลยอิกติดะบิฮิมนะครับอยากที่จะเอ่อ ปฏิบัติตามแล้วก็เอาเป็นแบบอย่าง พวกเขาเหล่านั้นนะครับท่านก็เลยคิดที่จะรวบรวมหะดีษสี่สิบหะดีษเนี่ย นะครับแต่ว่าครอบคลุมในทุกด้านของเอ่อวิชาการอิสลามนะครับท่านก็เลย แต่งเป็น หะดีษ อัรบะอีนนะวะวีขึ้นมานะครับซึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า หะดีษที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับมีอีกหนึ่งสายรายงานเขาบอกว่า อุดคุล มินอัยอับวาบินญันนะติชิตะนะครับมีอีกหลายสายรายงานนะครับที่ บ่งบอกเกี่ยวกับฟาดีละห์ ของคนที่รวบรวมสี่สิบหะดีษนะครับ จงเข้าไป นะ มีกีละละฮูมีคนมาบอกกับเขาว่าท่านจงเข้าไป ใน สวรรค์นะครับ ประตูใดก็ได้ที่ท่านที่ท่านต้องการ นะครับหรือมีอีกสายรายงานหนึ่งบอกว่า กูติบะ ฟีซุมรตินอุลามะเขาจะถูกบันทึกถูกเขียนให้อยู่ในกลุ่ม ของนักวิชาการฟิกห์ วัลอุลามะนะครับใครที่ใครก็ตามที่รวบรวมสี่สิบหะดีษนะครับถึงแม้ว่าหะดีษ ต่างๆ ที่ผมได้ยกมาข้างต้นเนี่ยนะครับบรรดาอุลามะเขาได้เห็นพ้องต้องกันว่ามันเป็นหะดีษดออีฟ นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีสายรายงานที่เยอะก็ตามนะครับหลายสายรายงานก็ตามแต่ว่า นะครับเอ่อเรื่องฟอฎออิลุนอามาลเนี่ยนะครับก็อยากจะให้แข่งขันกันทำนะครับฟอฎออิลุนอามาลในเรื่องของความประเสริฐ ในเรื่องของความความดีต่างๆเนี่ยนะครับดังนั้น อินชาอัลลอฮ์ มุกัดดิมะห์ในวันนี้บทเกริ่นนำในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับวิชาอัรบะอูนนะวะวีนะครับที่ผมได้เกริ่นไปข้างต้นไม่ว่าจะเป็น การที่อิหม่ามนะวะวีเลือกสี่สิบหะดีษมาแต่งหนังสือหนังสือมีขนาดเล็กแต่ว่าฟาอิดะห์ของมันมีเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าในสี่สิบหะดีษเนี่ยเป็นสี่สิบหะดีษที่ คำพูดน้อยแต่ว่า ความหมายเนี่ยครอบคลุมกับทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ มาเรียนรู้แล้วก็มารับทราบไปพร้อมๆกันในโอกาสต่อไปอินชาอัลลอฮ์อัลยุมนักตะฟีบิฮาซันกอดัรในวันนี้นะครับในยินซะห์นี้นะครับก็ขอจากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์